นี้นะครับไปดูความคืบหน้านะครับเหตุสงกรานต์เลือดนะครับในหลายพื้นที่ครับซึ่งวัยรุ่นที่ก่อเหตุต่างทยอยเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ เริ่มกันที่เหตุตีกันหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับหลังกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ2กลุ่มรวม9คนเดินทางมามอบตัวกับตำรวจ วันนี้ครับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาติดตามคดีที่โรงพยาบาลโดยได้ให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์วันเกิดเหตุก่อนประชุมร่วมกับทีมสอบสวนพร้อมสั่งตำรวจประจวบคีรีขันธ์นะครับเปิดภาพวงจรปิดตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อหาผู้กระทำความผิดและดูว่าจะเข้าข่ายความผิดอะไรได้บ้างนะครับเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีในสังคม
เพราะการกระทำเช่นนี้เป็นลักษณะของการทำอย่างอุกอาจเหิมเกริมนะครับ ตรงนี้เราจำเป็นต้องใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ ทุกบทมาตราที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด
ก่อนหน้านี้มีสำนักข่าวไปบอกเป็นรูปผู้มีอิทธิพลนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้างครับ
เราทำตามข้อกฎหมายครับใครกระทำความผิดก็ ว่าไปตามข้อกฎหมายครับ
มีในเรื่องสำนวนมีอะไรที่ต้องกำชับเป็นพิเศษไหมครับ
เพราะความละเอียดรอบคอบรัดกุมนะครับ ตรงนี้ให้พนักงานสอบสวนโดยเฉพาะให้ทางท่านผู้การแล้วก็ รองผู้การลงมาช่วยดูตรงนี้นะครับ
สำหรับผู้ต้องหาทั้ง 9 คนที่เข้ามอบตัวนะครับรับทราบข้อกล่าวหาตำรวจได้เก็บประวัติและ DNA เอาไว้ทุกคนครับเพราะเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยงในการก่อเหตุยืนยันไม่มีผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งพนักงานสอบสวนได้คุมตัวส่งฟ้องศาลในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายมีผู้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจนะครับโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 4,000 บาท ร่วมกันทะเลาะอย่างอื้ออึงในที่สาธารณะโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 6,000 บาทและทำให้เสียทรัพย์เป็นลหุโทษนะครับก็ปรับไม่เกิน 1,000 บาท ส่วนเหตุการณ์คนร้ายใช้ปืนยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเล่นน้ำสงกรานต์นะครับบนถนนพรหมประเสริฐอำเภอเมืองชัยนาททำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 คนถูกกระสุนเข้าที่แขนและขาเมื่อคืนวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานะครับและยังทำให้ประตูของกระจกร้านค้าเสียหายล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับนายไกรวิทย์แก้วตาหรือว่านายต๋องมือปืนรายนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดชัยนาทในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองชัยนาทเนื่องจากทนการกดดันของเจ้าหน้าที่ไม่ไหวนะครับโดยให้ตำรวจไปรับตัวที่บ้านพักแห่งหนึ่งในตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาทก่อนเดินทางมาที่โรงพักพร้อมกับญาติและก็ทนายความเพื่อมอบตัวกับทางผู้กำกับสภ.เมืองชัยนาทนะครับ เบื้องต้นก็ถูกตั้งข้อหาหนักครับทั้งพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งนายไกรวิทย์ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแต่ว่าตำรวจนั้นมีพยานหลักฐานและพยานแวดล้อมและภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งเห็นภาพของผู้ต้องหาในอิริยาบถต่างๆนะครับซึ่งตำรวจก็จะใช้ตรงนี้นะฮะเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี จากนั้นก็ควบคุมตัวไปฝากขังนะครับก่อนสอบสวนและในวันพรุ่งนี้ก็จะนำตัวไปฝากขังศาลจังหวัดชัยนาทพร้อมคัดค้านการประกันตัวครับ สำหรับวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดขณะนี้อาการปลอดภัยแพทย์ให้กลับบ้านได้แล้วครับ
คดีนี้มันเกิดเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา ต่อมาวันที่ 15 เมษายนเนี่ยเราก็ขออนุมัติต่อศาลออกหมายจับผู้ต้องหา ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุในคดีนี้ครับในความผิดฐานพยายามฆ่าแล้วก็มีอาวุธปืน ไว้ในความคุ้มครองโดยอนุญาตพกพาอาวุธปืน โดยไม่รับอนุญาตนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดดันสืบสวนติดตามจับกุมมาโดยตลอดเมื่อวานเนี่ยเราก็กดดันโดยขอหมายค้นจากศาลเนี่ยเข้าทำการตรวจค้นบ้านแต่ปรากฏว่าไม่พบตัวผู้ต้องหานะครับ จากแรงกดดันของฝ่ายตำรวจที่เฝ้าสืบสวนติดตามมาตลอดเนี่ยทำให้ผู้ต้องหาเนี่ย วันนี้ ให้ญาติโทรศัพท์ติดต่อกับผมว่าจะขอเข้ามอบตัวโดยนัดหมายให้ผมจัดเจ้าที่ตำรวจไปรับตัวที่บ้านหลังหนึ่งในเขตของ ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาท
อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมครับกรณีกลุ่มวัยรุ่นกว่า 20 คนยกพวกตะลุมบอนกลางถนนสายประคำนางรองใกล้กับแยกสุขสำราญนะครับหน้าหมู่บ้านกองพระทรายอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ในวันส่งท้ายสงกรานต์ครับโดยไม่สนใจรถที่สัญจรไปมาเลยนะครับเห็นว่ารถต้องจอดให้วัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยเขายกพวกตีกันนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดครับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยได้ทยอยเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว 4 คนเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้เปรียบเทียบปรับฐานทะเลาะวิวาทบนทางสาธารณะพร้อมกับตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับเนื่องจากขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์ว่าได้รับบาดเจ็บหรือว่าทรัพย์สินเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าว ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่เหลือนะครับซึ่งคาดว่ามีทั้งหมดประมาณ 10 คนได้ประสานมาพบกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่มาก็จะออกหมายเรียกแล้วก็จะออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไปนะครับฐานทะเลาะวิวาทบนทางสาธารณะ
เขา ร่วมกันทำความผิดสมัครใจวิวาทกันก็ถือว่าไม่ใช่ผู้ที่เสียหายโดยนิตินัย
ครับ
ไม่ใช่ผู้เสียหายตามปวิอาญา
ครับ
ตำรวจแต่นี้เป็นความเขาทำความผิดทำร้ายร่างกายกันเนี่ยวิวาททำร้ายร่างกายกันเนี่ย ก็มันเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ครับ
ในเมื่อไม่มีในเมื่อทั้งสองฝ่ายสมัครใจวิวาทก็ไม่ใช่ผู้เสียหายเป็นความผิดอาญาแผ่นดินคดีนี้รัฐเป็นผู้เสียหายพนักงานสอบสวน
ครับ
ก็จะเป็นผู้ร้องทุกข์กลับ